ที่พวกฉันจะทำนั้นมีเพียงสิ่งเดียว นั่นคือการสู้
อยากให้ทุกท่านร่วมกันปฏิญาณให้ยุคสมัยแห่งความเกลียดชังมันจบลงที่ตรงนี้
นี่รีวายคิดว่าทุกคนมองอยู่ไหม ตอนนี้พวกเรา ทำให้พวกพ้องที่ตายไปภูมิใจหรือเปล่า
ก่อนจะตายก็อยากสะกิดให้มันได้แผลดูเป็นกองกำลังสำรวจที่ไม่รู้จักคำว่าแพ้ไงเล่า
จงถวายดวงใจซะ
จะให้มันผ่านตรงนี้ไปไม่ได้เด็ดขาด
ขอบคุณนะ ที่ทำให้ผมได้เห็นทิวทัศน์อีกฟากหนึ่งของกำแพง นี่คือสิ่งที่พวกเราร่วมกันทำ ลาก่อนนะ เอเรน
เอเรน ขอบคุณที่ช่วยพันผ้าพันคอ ให้ฉันนะ